สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่ จะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่น 9 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่อรับแผนการเทรด ทองคำเนาะทั้ง ทองคำแล้วก็บิตคอยของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามา ในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้โพสต์ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะนี่ปุ๊บ แล้วก็ เข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิก เปิดพอร์ต กับผมเนาะตรงนี้ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ ใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อย จนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งเข้ามาในไลน์ ID ผมเนาะตรงนี้ BAE ตรงนี้เนาะ BAE WANG แล้วก็ BANK ส่งเข้ามาคือ add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็ บอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็จะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าทำถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้ วันละแค่1ครั้งเนาะแต่ว่าถ้าในไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็ เราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผน ซึ่งกลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ SET 50 Futures แล้วก็หุ้นวันละ 5 ตัวเนาะส่วนในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันละครั้งเดียว แต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้ โอเค เปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามที่แจ้งไป โอเคครับ โอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำสำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้เนาะวันนี้วันศุกร์ที่ 12 มกราเนาะตอนนี้เวลาเที่ยงเนาะ วันนี้มาช้าหน่อยแต่ว่าเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานก็คือเมื่อเช้าเราก็ส่งสัญญาณ ผมส่งสัญญาณให้แล้วเนาะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแถวๆสักโซนถ้าโซน34แถวๆโซน34 35แถวๆโซนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นเล่นเล่น sell กันอีกรอบนึงเดี๋ยววางไอเดียกันดูแล้วกัน ว่าเราจะเล่นยังไง เมื่อวานแผนยังไง เมื่อวานแผนก็คือ sell กันโซนตรงนี้เนาะ sell กันโซนตรงนี้ แล้วก็จุดหมุนของราคาก็คืออยู่ตรงนี้นี่จุดหมุนของราคาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ ต่อเนื่องกับแผนรอบเย็นก็คือแผนรอบเย็นก็คือเมื่อวานมีข่าวตัวเลข CPI เนาะซึ่งตัวเลข CPI ออกมาก็คือมากกว่าเดิมเนาะมากกว่าคาด แต่ว่ามันมี error นิดนึงตรงที่เมื่อวานไอ้ตรงนี้เนี่ยบางโบรกเนี่ยมันวิ่งไปจนถึง 42 43 เนาะ อย่างของ S-Cap เองอ่ะก็คือวิ่งมาแค่ 39 ตรงนี้เนาะก็คือไม่ถึงจุดหมุนของการขึ้นไปชุดนี้เนาะแล้วก็ ลงมาไอ้จังหวะลงมาคือเรา sell กันนั่นแหละเมื่อวานเราก็เล่น sell กันตั้งแต่โซนตรงนี้เนาะแล้วก็ราคาไหลลงอะไรฮะลงจุดหมุนของราคาก็คือลงจุดหมุน 24 แล้วก็หลุดไอ้จังหวะหลุดนี่คือโอ้โหมาแดงยาวเลยเนาะปื๊ดแล้วก็อะไร ลงมาถึง 1314แถวๆนี้ก็คือตรงเนี้ยเป๊ะๆเลยคือตัวเลขแม่งโคตรเป๊ะเลย 161.8 ของสวิงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยยังไงก็คือเราก็เล่น buy เนาะหลับหูหลับตา buy ขึ้นไปเลย ก็ ผมก็ห่อมา <laughs> ผมก็ buy มาเมื่อคืนเนาะเออไม้หนึ่งติดมาเออแล้วก็ มาตื่นมาตอนเช้า แล้วก็โอ้โหตอนเช้าตื่นมาก็คืออยู่ที่ 32 นะ <laughs> อยู่ที่ 32 ก็โอเค ปิดทำกำไรไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวมาดูไอเดียกันต่อเนาะว่าเออเราจะเล่นกันยังไงต่อ จริงๆไอเดียเมื่อวานโอ้โหนั่งมาตามแผนหมดทุกประการเลยเนาะก็คือ sell บนหลุดตรงนี้follow ตามลงมาแล้วก็อะไรฮะแล้วก็มา buy เอาโซนตรงนี้โอ้โหแบบ สุดติ่งเนาะทั้งก็ยินดีกับพี่ๆทั้งในกลุ่มนักเรียนแล้วก็เออทั้ง คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาด้วยเนาะก็มาดูไอเดียของวันนี้นิดนึง อันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแล้วเนาะเพราะว่าตลาดมันเปิดมาจน <laughs> ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะพอดีวันนี้ ผมหลับต่อเนาะตื่นเช้ามาแล้วก็หลับต่อ แล้วก็ตื่นมาอีกทีมันก็11โมงครึ่งแล้ว เมื่อคืนบาร์กินออกมาพูดเนาะเที่ยงคืน 40 นาทีนะแต่ก็ตลาดก็rebound กลับขึ้นมาเนาะตอนตัวทองคำเนาะ ข่าววันนี้ช่วงบ่ายก็จะมี GDP ของ ฝั่งอังกฤษเนาะ มี GDP ของฝั่งอังกฤษ แล้วก็ช่วงค่ำวันนี้ไม่มีข่าวใหญ่เนาะมีข่าว 3 ดาวก็จะมีตัวเลขดัชนีผู้ผลิตตัวเลข PPI เนาะของเดือนธันวา ก็ตัวเลขเห็นนี่เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มมากกว่าเดิมเนาะเพิ่มมากกว่าเดิมก็ฝั่ง real sector ก็คงจะดีขึ้นคงจะดีขึ้นก็ ทองคำอาจจะมีการโดนกดดันราคาทองคำลงกดลงไปต่อเนาะคืนนี้เนาะ volume ช่วงกลางวันตามที่บอกเลยว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหรอกเออมันจะไปเล่นเอาตอนเย็นทีเดียวเลย หลังเที่ยงคืนก็ไม่มีข่าวสำคัญ ก็ตัวเลขจะมี PPI อย่างเดียวแล้วกันเนาะไปดูในข้อมูลเชิงกราฟเลยแล้วกันว่าเอ้ตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงไหนของชุดคลื่น ประเด็นคือในภาพของ week เนี่ยโอเคเมื่อวานเนี่ยมันมีการลงมาทำไส้ลงมาทำ new low นะในภาพของ day แต่ใน week ก็คือเรามองว่ามีโอกาสที่มันจะลงต่อนะ มีโอกาสที่มันจะลงต่อ แล้วก็รอบของ cycle ตรงนี้เรามองว่ามันคืออะไรฮะมันคือ A of none ชุดที่ 2 ในภาพของอะไรฮะในภาพของ week เนาะยังมองเหมือนเดิมแบบภาพใหญ่คือยังมองเหมือนเดิมว่าทั้งหมดคือขา 5 เป็นสวิงของ super cycle ขา 5ไอ้ขึ้นมาก็คือขึ้นเป็น A เป็น B เป็น C อันนี้เป็น X wave เนาะแล้วก็ชุดนี้ก็คือขึ้นเป็น A of none ชุดที่ 2 แล้วก็drop ดูในชุดของ A of none ชุดที่ 2 ในภาพของ day ซึ่งใน week เห็นไหมเทรนมันยังเป็นอะไรฮะเทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมในภาพของ day ในภาพของ day day ก็เช่นเดียวกันเมื่อวานบอกว่าเอ้ยสัญญาณเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานมันลงมา oversold เพราะนั้นถ้ามันลงไปจนถึงเป้าลงเมื่อวานยังไงก็ เอาขึ้นมาก่อนเพราะอะไรเห็นสัญญาณของ hidden bull เห็นไหม hidden bull ในภาพของ day ของอะไรเอ่ยของ fund flow นี่เองโอ้โหนี่คือโอกาสเนี่ยถ้ามันมีการกลับตัวใน time frame day ได้แม่งคืออะไรฮะเนี่ยถ้ากลับตัวโซนนี้ได้คืออะไรแม่งคือ new high นะ <laughs> นี่คือ new high นะโอ้โหนั้นเรามัดระวังหน้า sell อะเรามัดระวังนิดนึงแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมก็คือเทรนระยะสั้นในภาพของ H1 ยังเป็นเทรนขาลง จึงเป็นเทรนขาลง ในภาพของ day เราก็มองว่าทั้งหมดคือการขึ้นเป็นอะไรฮะขึ้นเป็น ABC ของอะไรของ A of non ชุดที่ 2 ถูกไหมอันนี้ก็คือขึ้นเป็น 1 2 3 3x ตรงนี้เนาะ 4 แล้วก็ 5 จบเลยฮะจบ A วงเล็บอันนี้เป็นอะไรฮะลงเป็น correction เป็น ABC จบเลยฮะจบ B วงเล็บปัจจุบันคือขึ้นเป็นอะไรฮะขึ้นเป็น C วงเล็บโดยที่ตอนแรกก็คือเรามองเป็น terminal เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเราเปลี่ยนมุมมองไปแล้วเพราะว่ามันลงมาย่อยก low แล้วก็เป็นมองเป็นเงื่อนไขของ non แทนเพราะว่า เกิดการ overlap ของ 4 กับ 1 ตรงนี้เนาะก็เลยมองเป็น A เป็นคือเกิดความอ่อนแรงของราคาแหละก็เป็น A B C ตรงนี้เป็น X wave ตรงนี้เป็น A ตอนนี้คือเรากำลังอยู่ที่การย่อ B ซึ่งนี่แหละเราต้องมาดูว่าไอ้การย่อ B ชุดนี้แหละมันจบหรือยังถ้า B จบแล้วมันสามารถขึ้น C ได้เลยแต่เราดูจาก time frame day ตอนนี้เนี่ยคือ day เนี่ยยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวในภาพของ day ถูกไหมพอยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวในภาพของ day เราก็อนุมานไว้ก่อนว่ามันยังเป็นแค่การเด้ง rebound เพื่อลงต่อของขา B เราก็ต้องมา drop ดูขา B ตรงนี้แหละในภาพของ day ว่าเอ้ยมันจะ มันลงจบหรือยังอ่ะไปดูที่ภาพของ4ชั่วโมงไปดูในภาพของ4ชั่วโมง4ชั่วโมงตอนนี้เห็นอะไรนี่4ชั่วโมงเมื่อวานก็คือมีการแย่ low ลงมานะแต่ว่า ในรูปเนี่ยในกราฟตอนนี้นะเท่าที่เห็นคืออะไรเราเห็นว่าอะไรฮะเราเห็นว่าตรงนี้เป็นอะไรถึงนี่ low ก็จริงนะแต่อะไรฮะเราเห็น di เห็นไหมเราเห็น di สัญญาณที่เราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนแรกเนี่ยอย่างนี้นะตอนแรกเนี่ยตอนนี้คือเราเห็น bull di ตรงนี้เหมือนกันนะแต่ว่าขึ้นมาก็คือมันขึ้นมาแล้วก็มันมีแนวต้านตรงนี้เยอะเนาะแล้วก็สุดท้ายมันก็ทำตัวทิ้งตัวลงต่อ new low ปัจจุบันคือเรายังไม่เห็นการขึ้นมาเล่น1 sto overbought ถูกไหมยังไม่เห็นการขึ้นมาเล่น1 sto overbought เพราะฉะนั้น ขานี้เนี่ยเมื่อเราเห็น di การที่มันจะขึ้นมาเคลียร์ bull di ตรงนี้ได้มันต้องอย่างน้อยมันต้องขึ้นมาอะไรฮะขึ้นมา1 sto overbought แล้วตอนนี้ใกล้ๆที่จะ4ชั่วโมงจะขึ้นมา overbought แล้วนะเพราะฉะนั้นเราเล่นจนถึง4ชั่วโมง overbought เด้งขึ้นมายังไงก็แล้วแต่เมื่อเทียบกับ high ก่อนหน้ายังไงมันก็ยังเป็นอะไรฮะยังเป็น hidden นี่ตรงนี้เนี่ยยังไงก็ยังเป็น hidden ยังไงก็ยังไม่ผ่าน high ยังไงก็ยังไม่ผ่าน high แน่ๆเราต้องมาดูว่าในเงื่อนไขถัดไปเรามองว่าเป็นยังไงต่ออ่ะดังนั้นตอนนี้ เราต้องมาดูจุดหมุนของราคา เราต้องมาดูโซนตรงนี้แหละของขา B ทั้งหมดนี้เรามองเป็น B นะ เรามองเป็น B B B ในภาพของ day แล้วก็เรามา drop ดูใน time frame 1 hour ปัจจุบัน ก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ swing นี้เล่นสุดซอยสวิงนี้ก็เล่นสุดซอยของ H1 นะ ตอนนี้เนี่ยไอ้ชุดนี้เนี่ยมันเล่นเลย102 261.8 ไปแล้ว เพราะนั้นมันจะมี target โซนล่างอีกนะวันนั้นตอนนี้อ่ะไป drop ไปดูใน time frame ของ 1 hour ไอเดียของ 1 hour เมื่อวานมันก็ลงมาจิ้มจิ้มอะไรเอ่ย จิ้ม1 RSI oversold แล้วก็ดูสัญญาณเนาะ สัญญาณของ RSI oversold ของชุดตรงนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาไอเนี้ยมันก็ทำพฤติกรรมเดิมเลยคืออะไร พฤติกรรมของ hidden อีกแล้วเห็นไหมเนี่ย hidden bear อีกแล้วเพราะนั้นแต่ว่าถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปก็อาจจะขึ้นขึ้นขึ้นต่อไปได้นะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยยังเป็นสัญญาณของการ convergence วันนั้นมีโอกาสที่มันจะขึ้นมาแล้วก็จะลงหลุด new low อีกรอบหนึ่งไอเดียที่มองในภาพอาจไปดู 4 ชั่วโมงนิดนึงก่อน 4 ชั่วโมงเมื่อกี้มันยังเป็นเทรนเนี่ยเทรนมันกำลังเริ่มเปลี่ยนจากเทรนขา จากที่ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็sideway ออกข้างตอนนี้เนี่ยมองว่ามีโอกาสที่มันจะกลับเป็นเทรนขาลงนะ คือถ้ามันดีด rebound กลับขึ้นมาชนเส้นแถวๆเส้นน้ำเงินเส้นส้มตรงนี้เนี่ยแถวๆสัก 2039แถวๆนี้เนี่ย2039 เฮ้ยแม่ง ชนแล้วอย่างอาจจะลงต่อนะ แล้วก็เมื่อวานดู swing high swing low นะ เมื่อวานเล่นกัน 30 เล่นกัน swing high swing low เนี่ยเล่นกันประมาณ25 เหรียญของ S cap เนี่ยเล่น 25 เหรียญนะ แต่ว่าของ FXCM เนี่ยทำ high ที่เท่าไหร่ของวัน เนี่ย R เนี่ยทำ high ที่ 43 เห็นไหม43ทำ new low ที่ 13 เนี่ยมันก็เล่นประมาณ 30 เหรียญพอดีแต่ว่าโอเค noise มันเยอะ noise มันเยอะก็เราใช้ตัวที่มันแบบ ดูแล้วมีนัยยะก็คือมันมีแนวเก็บอะไรให้มันเปิดกระโดดอะไรแบบนี้ด้วยเออลองดูใช้ตัวนี้ดีกว่าเนาะในภาพของ one hour ตอนนี้อ่ะแล้วก็ยังเป็นเทรนขาเลยฮะยังเป็นเทรนขาลง ซึ่ง ปัจจุบันคือถ้ายังไงถ้ามันเคลื่อนมาขานี้เนี่ยยังไงไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นแนวต้านนะแต่มันปุ๊บชนยกเว้นว่าทะลุขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ throw back ลงมาแบบนั้นมันจะเปลี่ยนโมเมนตัมแต่การเบรกขึ้นไปเดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าเออมันเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยเงื่อนไขตอนเนี้ย รูปแบบที่เรามองกันไว้เมื่อวานเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก้อนมันเริ่มที่จะใหญ่เกินไป และไอ้ชุดนี้เนี่ยมันเริ่มเล่นแบบเดียวกันกับอะไรฮะแบบเดียวกันกับ ชุดก่อนหน้าที่เราเคยเจอนี่ที่มันสะสมกำลังแล้วก็เนี่ยมันทำ new low ก็จริงเนี่ยมันทำ new low เหมือนกันเนี่ยค่อยๆทำ new low เหมือนกัน แล้วก็ break ตรงนี้เบรกหัวตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ break สุดท้ายก็ break ชุดนี้ขึ้นไป แล้วก็กลายเป็นขาขึ้นรอบใหม่เออไอ้นี้ก็เหมือนกันรูปแบบคล้ายๆกันเลย รูปแบบคล้ายๆกันเลย ถ้ามันเล่นแบบเดียวกันแบบนี้เห็นไหม degree มันเริ่มใหญ่ แล้วก็มันก็มี new low ไม่ผ่าน high new low ไม่ผ่าน high new low นี่แหละ แต่ว่ามันไม่ยอมลง เพราะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้โอเคนะมันจะเป็นการขึ้นของ cycle ใหม่ และรูปแบบที่เรามองเอาไว้ก็คือไอ้ชุดการลงของขา B ใน day ตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันคือ A B C ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น X wave ไอ้เนี่ยเป็น A ตรงนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็น B ตรงนี้เป็น B นะ แต่ชุดนี้เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มที่จะกลายเป็นอะไรฮะ expanding triangle เนี่ยมันกลายเป็นว่าเอ๊ะชุดนี้มันกลายเป็นเล่นเล่นเลยฮะเล่นเป็น อาจเป็น1 2ก็คือเล่นเล่นเล่นเป็น terminal นั่นแหละแต่ว่าเล่น x เป็น expanding triangle 1 2 3 4 5จบไปแล้วจบแล้ว ตอนนี้คือลุ้นอะไรฮะลุ้นเบรกตรงนี้ขึ้นไป ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปไอ้นี่เรามองจบ C การที่มันจะเล่นเป็นสามเหลี่ยมหรือ triangle ตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ไอการขึ้นรอบถัดไปเนี่ย เราอนุมานไว้ก่อนว่าถ้ามันกรณีที่มันจะเป็น x wave ต่อ เพื่อลงต่อนะ กรณีที่มันจะเป็น x wave เพื่อลงต่อไอขาเด้ง rebound ต้องไม่เกินเท่าไหร่ฮะต้องไม่เกิน 61.8%ของสวิงไหนของสวิงนี้ทั้งชุด แต่เงื่อนไขคืออะไรตอนนี้คือเงื่อนไขของ non เนี่ย triangle เนี่ยมันจะต้องไปเกิดในอะไรฮะเกิดใน ขาสุดท้าย แต่อันเนี้ยมันก็คือ triangle รูปแบบหนึ่งนะ แต่มันเกิดใน non ชุดที่ 2 ซึ่งขา C of non ชุดที่ 2 ซึ่งมันจะย้อนแย้งนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราวางตรงนี้เป็นเงื่อนไขได้เนาะเราวางตรงนี้เป็นเงื่อนไขได้อ่ะไปดูมันอยู่ที่ว่า B เนี่ย B เนี่ยมันจบตรงนี้หรือจบตรงนี้ ถ้า B ตรงนี้มันจบตรงนี้เนี่ยไอเนี้ยก็ยังเป็น correction อยู่ดีเห็นไหมยังเป็น correction อยู่ดีเพราะนั้นเงื่อนไขตรงนี้เราก็มองวางเงื่อนไขของการเป็น x wave ไว้ก่อนในเงื่อนไขของการเป็น x wave ก็คือราคาต้องวิ่งไม่เกินเท่าไหร่ฮะวิ่งไม่เกิน 61.8 เพราะฉะนั้น หากราคาวิ่งขึ้นมาเกิน 61.8 มันก็จะผิดเงื่อนไข เพราะฉะนั้นจุด stop ของเราคือตรงไหน คือตรงนี้ นี่จุด stop เนี่ยเราจะได้จุด stop เลยจุด stop ของการ ขึ้นต่อ นี่ก็คือ ถ้ามันเบรก2044.6 ขึ้นไป แสดงว่าไอเนี้ยทั้งที่ลงมาชุดเนี้ยจบแล้ว จบแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นการขึ้นต่อทันที แต่ถ้า มันยังไม่จบ มันจะต้องทำผมมองว่ามันจะต้องลงมาทำไหล ผมมองว่ามันจะต้องลงมาทำไหลหมายถึงอะไรไอเนี้ยปุ๊บใช่ไหมปึ๊กปึ๊กเนี่ยต้องลงมาย่อย่อทีหนึ่งก่อน ย่อทีหนึ่งก่อน เป็นการย่อแล้วก็ยก low ของ H1 แล้วก็อะไรฮะ แล้วก็ดีดปั้งขึ้นไป เนี่ย เลยใช้ไอเดียตรงนี้เนี่ยมองเป็นแนวต้าน คือถ้าโอเค ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้เราเริ่มที่จะเห็นอะไรฮะ เริ่มที่จะเห็น bearish harami คือมันไม่ยอมเบรกกลับขึ้นไปต่อเนาะแต่ว่าเราก็เทรนระยะ คือตอนนี้เนี่ยเห็นนะเริ่มที่จะสีเส้นฟ้าเนี่ยเริ่มที่จะตัดตวัดกลับขึ้นมา ทีนี้มาดูแนวถ้าราคาเรามองว่าขา B มันอยู่ตรงนี้นะ ขา B มันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือ C นะ เอออันนี้เป็น 1 2 3 เป็นมองเป็น terminal เห็นไหม2 1 2 3 4 5เบรก4ขึ้นไปก็คือขึ้นต่อไปได้เลย แต่ระวังวางเงื่อนไขของการเล่นเป็น non ก่อน เป็น non ชุดที่ 3 ก่อนก็คือแนว 61.8 ก็คือตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นรอบถัดไปอ่ะเราก็ต้องมาดูอะไรต่อฮะ เราต้องมาดูแนว supply zone นิดนึง นี่แนว supply zone เราจะเห็นว่านี่แถวๆโซนตรงนี้แหละ คืออะไรฮะ คือแนว supply zone คือมันไม่ยอมไปไหนเนาะ มันไม่ยอมไปไหน เพราะฉะนั้นไอโซนตรงนี้เราจะใช้เป็นแนวอะไรฮะ เราใช้เป็นแนว sell เออหรือ คือวางไอเดียก็คือเดี๋ยวไปดูที่ 4 ชั่วโมงว่าขึ้นมา overbought หรือยัง เนี่ย4ชั่วโมงเนี่ยกำลังจะ overbought แล้วนั้นผมจะใช้แนวไหนฮะผมจะใช้แนวเนี้ยเนี่ย2038เนี่ย นี่เนี่ย2039เนี่ยผมใช้2039.5แล้วกันเนาะ2039.5เป็นแนวต้านเป็นแนวต้านคือยังไงถ้าชนชุดนี้แล้วก็มีโอกาสที่มันจะลงต่อแล้วก็4ชั่วโมงก็จะขึ้นมา overbought พอดี ในทางกลับกัน เราอาจจะเห็นอะไรฮะเราอาจจะเห็น RSI ของ H1 ขึ้นมาจนอะไรฮะขึ้นมาจน overbought นี่ H1 นะตรงนี้นะเนี่ยขึ้นมาจน overbought ขึ้นมาจน overbought แล้วก็อะไรฮะแล้วก็ไม่ผ่าน high ไม่ผ่าน high เดิมเนาะ overbought เดิมอยู่ตรงนี้เนาะเพราะนั้นถ้าขึ้นมา overbought ตรงนี้โอเคไม่ผ่าน high ยังไงก็ลงต่อนะ <laughs> ยังไงก็ลงต่อนะเพราะนั้นแนวต้านวันนี้ก็คือ 2039.5 จนถึง 2036.5 นี่แนวต้าน 2036.5 นี่แนวต้านวันนี้ ส่วนแนวรับวันนี้ผมมองถึงการย่อยก low นะผมมองถึงการย่อยก low เพราะฉะนั้นในการย่อยก low มันไม่ควรจะหลุด neckline ตรงนี้เนาะมันไม่ควรจะหลุด neckline ตรงนี้เราใช้ตรงนี้เป็นจุดหมุนของราคาได้เลย ก็นะแนวรับก็คือเรามองตรงนี้นี่เป็นไส้ตรงนี้ด้วย2023นี่2023จนถึง ตีว่า ใช้แท่ง key bull ตรงนี้แล้วกันเนาะตึ๊ก 2023.5 จนถึงไส้ล่างตรงนี้20นี่ ประมาณนี้ 2020.53 จนถึง 2023.53นี่ประมาณนี้ ขยับนิดนึงขยับมาใช้ตรงนี้นี่ขยับมาใช้ตรงนี้ นี่2024 2024.35 นี่ จนถึง2023นี่จนถึง 2023.35 อ่ะกรอบประมาณนี้ส่วนแนว stop ก็คือกรณีที่เราจะเล่นย่อ buy เนาะก็คือเราต้องห้ามหลุดตรงนี้อ่ะไอ้นี่คือในมุมของอะไรนี่คือในมุมของกราฟถูกไหมทีนี้ในมุมของเทคนิคในมุมของเทคนิคเนาะ เมื่อวาน เนี่ยวัดให้ดูเลยเมื่อวานก็คือไอ้ตรงนี้เป้าลงอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเป้าลงอยู่นี้ เป้าไกลๆที่เห็นเนี่ย2007เห็นไหม ยังสามารถลงไปได้ต่อแล้วก็ถ้าชุดนี้ขึ้นมาไม่ผ่านแถวๆโซนตรงเนี้ยนี่เนี่ยแนวเนี้ย เนี่ยมันก็ยังเป็นการเด้งเพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อมาหาเป้าหมายถัดไปโซนล่างอยู่ดี อันนี้คือชุดแรกอันนี้คือชุดถัดไปคือตรงนี้ นี่เห็นไหม cluster กัน แล้วก็อะไรอีก แล้วก็แนวหัวขาลงก็คือตรงนี้เมื่อวานก็คือมีการหลุด low ตรงนี้ไปแล้ว นี่มีการหลุดคือตรงนี้นี่เห็นไหม อันนี้คือ RSI overbought เราตัดรอบข้างบนทิ้งไปเลยอันนี้เป็นการย่อแฮะเด้งขึ้นมา overbought ลงมา oversold เด้งขึ้นมา overbought ไม่ผ่าน high ปึ้งหลุด low อันนี้คือหัวขาลงชุดแรกอันนี้เด้งขึ้นมาชุดที่2อันนี้คือหัวขาลงชุดที่2หลุด low ตรงนี้ลงมาปึ้งอันนี้ชุดใหญ่อันนี้คือหัวขาลงของชุดใหญ่ <laughs> นี่เพราะนั้นเราวัดเป้าเลยเราวัดเป้าเลยเมื่อวาน นี่เมื่อวาน นี่อันนี้เนี่ยดูชุดแรกก่อนคือตรงนี้ เห็นไหมลงมาถึงอะไรนี่ลงมาถึงแบบไส้เลยเนี่ยไส้เลยเมื่อวานเราก็เล่นกันตรงนี้แหละเราก็ buy กันมาตรงนี้เนาะ target ถัดไปก็คือนู่นเลยข้างล่างเห็นไหม1997นะไกลๆนะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่เป้าไกลเดี๋ยวเป็นสี2001 อันนี้ อันนี้ สวิงนี้อันนี้สีแดงอย่างนี้ สีเขียวแล้วกันอ่ะนี่เนี่ย แล้วก็ สวิงถัดมาก็คือชุดนี้ โอ้โห cluster อยู่แถวๆนู่นเลยนะตีว่า2008 2008โอกาสแม่งโอกาสลงสูงมากเลยนะลงไปถึงตรงนั้นนะนี่เห็นไหม cluster กัน4 cluster เลยนะ คือถ้าหลุดอย่างนี้แล้วกันถ้าหลุด20 2013คือหลุด low ตรงนี้ลงมา มอง target ถัดไปเลยก็คือแถวๆ2008ตรงนี้นี่2008 2008.5 จนถึง20เท่าไหร่ฮะ2005.5แล้วกัน นี่แผนวันนี้ โอเคก็ ถ้าเบรก2044ขึ้นไปก็ผิดเงื่อนไขทันทีเลยเนาะก็คือมองว่า จบแล้วแล้วก็ day ก็จะเป็นการกลับตัวขึ้นทันที แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเป็นขา C ทันทีเนาะ โอเคแผนรอบกลางวันครอบคลุมไปจนถึงแผนรอบค่ำวันนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยว label ตัวอักษรให้แป๊บนึง โอเคแผนวันนี้ก็คือ รอจนตรงนี้ใครมี buy ขึ้นมาตรงนี้ก็อาจจะtrailing stop วางเอาไว้ด้วยเนาะแล้วก็มองว่ามันจะขึ้นมาหาแถวๆโซนบนตรงนี้เนาะแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันขึ้นมาโซนบนแล้วก็ดูอะไรดู H4 overbought ซึ่งตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะนี่เนี่ยเป็นแนวต้านใหญ่เลยนะคือถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้ก็มองว่ามีโอกาสลงต่อแล้วก็ดู H1 overbought ของรอบ RSI ด้วยถ้ามันขึ้นมาแล้วก็ไม่ผ่านยังไงก็แล้วแต่ก็คือเรา sell ขึ้นลงไปได้เนาะเนี่ยเส้นม่วงยังไงก็มีโอกาสติดนะเส้นม่วงของ H1 ยังไงก็มีโอกาสติดรอบหนึ่งก่อนอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็มองลงต่อเป้าหมายในการลงเรามองถึงการย่ออะไรฮะย่อพักเพื่ออะไรเพื่อขึ้นต่อเพราะเรามองว่าโอกาสที่มันจะจบตรงนี้เป็นนอน2ชุดจบแล้วสูง แล้วก็ถ้าย่อปุ๊บยก low โอเคแล้ว breakout ตรงนี้ขึ้นไปก็มองเป็นตรงนี้มองเป็น cycle ใหม่ทันทีเลยแล้วก็ day ก็กลับตัวทันทีเลยเนาะแล้วก็ ส่วนถ้าหลุด low ตรงนี้ข้างล่างลงมาก็คือมองลงไปหาแถวๆสัก 2005 2008 ตามไอเดียเดิมตรงนี้เนาะแผนกลางวันวันนี้ครอบคลุมไปจนถึงแผนเย็นเลยเนาะก็ ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าแผนช่วงเย็นมันแก้ไขอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เนาะ ส่งสัญญาณให้เรื่อยๆในไลน์กลุ่มเนาะโอเคประมาณนี้ฮะ โอเคก็วันศุกร์แล้วเนาะวันนี้ก็ ถอนเงินถอนกำไรออกไปใช้บ้างเนาะโอเคสวัสดีครับพี่